รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการอ่านเข้าเส้นเหมือนเช่นเคยนะคะ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราคัดสรรสาระและความบันเทิงมามอบให้กับคุณผู้ชมแบบเน้นๆค่ะ แล้วก็ขอกระซิบไว้นิดนึงนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบสัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดค่ะ
เชื่อว่าทุกคนก็คงรักและปรารถนาดีกับสัตว์เลี้ยงของตัวเอง เพียงแต่คุณอาจหลงลืมไปว่า คุณพร้อมที่จะเสียสละเวลาทุ่มเททั้งกายและใจในการดูแลชีวิตของเขาไหม
ถ้าเกิดเราเราใจรักแล้วอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็มุ่งไปไปตรงนั้นนะคิดว่า ต้องทำได้แน่ๆ
เราคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าสัตว์เลี้ยงได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของเราค่ะ เพราะสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปนะคะ จากครอบครัวใหญ่ที่มีสมาชิกอยู่กันหลายคนก็กลายมาเป็นครอบครัวเดียวตามวิถีของคนเมืองค่ะ ซึ่งบางครั้งนะคะก็อาจจะเกิดความรู้สึกเหงาขึ้นมาได้ค่ะ หลายคนก็เลยหาสิ่งที่จะมาช่วยคลายเหงานะคะ แล้วก็มาลงเอยที่เจ้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยแหละค่ะ ที่ทุกครอบครัวอยากจะรับเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ความสุขให้กับทุกๆคนค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ ก็คือคุณต้องถามตัวเองให้แน่ใจซะก่อนค่ะว่า คุณพร้อมที่จะให้เขามาฝากชีวิตไว้กับคุณแล้วหรือยังคะถ้าคุณยังลังเลเรื่องต่างๆอยู่นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ เรามีคำแนะนำดีๆจากนางแบบสาวสุดเซ็กซี่ค่ะ ซึ่งได้ฉายาว่านางฟ้าของน้องหมา อย่างคุณเก๋-ชลลดา เมฆราตรีมาฝากกันค่ะ
สนับสนุนให้คนไทยเปิดโลกการเรียนรู้โดย ซีเอ็ด เลิร์นนิ่ง เซ็นเตอร์
การเลี้ยงสัตว์สักตัวเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง บางคนเลี้ยงเพื่อความบันเทิงเริงใจ เลี้ยงเพราะเหงา เลี้ยงเพราะอยากเลี้ยงเล่นๆ เลี้ยงเพราะแฟชั่น หรือเลี้ยงเพราะอยากลองทำอะไรใหม่ๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วก่อนที่คุณจะนำพวกเขามาเลี้ยง คุณควรที่จะตรวจสอบความพร้อมของตัวเองในหลายๆด้านให้ดีซะก่อนค่ะ เชื่อว่าทุกคนก็คงรักและปรารถนาดีกับสัตว์เลี้ยงของตัวเอง เพียงแต่คุณอาจหลงลืมไปว่า คุณพร้อมที่จะเสียสละเวลาทุ่มเททั้งกายและใจในการดูแลชีวิตของเขาไหม ไปฟังกันค่ะว่าเก๋-ชลลดา เมฆราตรีจะมาช่วยเตือนสติคนที่คิดจะหาสัตว์เลี้ยงมาเป็นของตัวเอง พร้อมทั้งแนะนำหนังสืออะไรให้อ่านกันค่ะ
คำแนะนำจากเก๋จากใจเลยนะคะที่เก๋เนี่ยนะคะที่เก๋เป็นจิตอาสาตรงนี้ด้วยแล้วก็เก๋ก็ทำ เกี่ยวกับมูลนิธิด้วย The Voice เสียงจากเรานะคะอยากจะบอกว่าถ้าเราจะมีสัตว์สักหนึ่งชีวิตหนึ่งตัวหนึ่งชีวิตหนึ่งตัวเป็นภาระและหน้าที่ <laughs> มองหน้าเลยหนึ่งชีวิตหนึ่งตัวเป็นภาระและหน้าที่นะคะถ้าคุณไม่พร้อมไม่เลี้ยงนะคะถ้าคุณคิดจะเลี้ยงสักหนึ่งชีวิตนี้คุณต้องจริงๆเรียกว่าต้องสละเวลานะคะแบ่งปันเวลาเสียสละให้เขาแล้วก็เวลาเขาป่วยไข้ไม่สบายเนี่ยก็ต้องดูแลเขาถ้าคุณคิดว่าคุณเสียสละแล้วคุณแบ่งเวลาของส่วนตัวของคุณเนี่ยมาทำตรงนี้ไม่ได้เนี่ยอย่าเลี้ยงหนึ่งชีวิตเลยเพราะว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นปัญหาของตัวคุณเองปัญหาสังคมถ้าคุณไปเป็นสัตว์จรจัดนะคะแล้วก็เป็นการทำบาปกรรมให้กับชีวิตนั้นด้วยค่ะ
แล้วคุณล่ะคะ พร้อมที่จะเป็นเจ้านายที่ดีของน้องหมาหรือยัง ถ้าคุณรักน้องหมาและกำลังคิดจะเลี้ยง ขอแนะนำหนังสือคู่มือเลี้ยงหมาสามัญประจำบ้านเล่มนี้เลยค่ะ เพราะเขาจะมาบอกให้คุณรู้ว่าการเลี้ยงหมาสักตัวไม่ใช่แค่การให้อาหารวันละสองมื้อ อาบน้ำสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ไปฉีดยาตามที่คุณหมอนัด แล้วก็เล่นกับมันตามอารมณ์และเวลาว่างของคุณเท่านั้น เพราะเจ้าสัตว์เลี้ยงแสนรู้ตัวนี้มีอะไรให้คุณต้องดูแลใส่ใจมากกว่าที่คุณคิด ดังนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจรับน้องหมามาเลี้ยงต้องศึกษาข้อมูลและเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ อย่างเรื่องของการเลือกน้องหมาก็เป็นเรื่องที่สำคัญ คุณควรพิจารณาให้ดีว่าคุณมีศักยภาพในการเลี้ยงน้องหมาพันธุ์ใดที่เหมาะกับคุณ และอย่าลืมว่าการเลี้ยงน้องหมาต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกมากมาย เพราะค่าตัวน้องหมาถือเป็นเงินเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายในการดูแลน้องหมาไปตลอดชีวิต นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการป้องกันโรคต่างๆของน้องหมา หรือเรื่องของวิธีกำจัดเห็บ หมัดและพยาธิ หนังสือเล่มนี้อัดแน่นไปด้วยสาระที่คนอยากเลี้ยงหมาควรรู้ รับรองว่าคุณจะเข้าใจและหลงรักน้องหมามากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่อยากเลี้ยงแมวต้องอ่านเล่มนี้เลยค่ะ หนังสือ Cat Study วิชาแนะแมว เพราะเป็น How to การอยู่กับแมวโดยนักวาดนักเขียนแชมป์ทีปกรณ์ จะมาแชร์ประสบการณ์จริงในการเลี้ยงแมว ตั้งแต่แรกเริ่มที่ได้รู้จักเจ้าแมวน้อย แรงบันดาลใจที่คิดจะมีเจ้าเหมียวมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต และที่สำคัญเขาจะมาแนะแนวเจ้าของแมวมือใหม่อย่างคุณ ให้มีความชำนาญมากยิ่งขึ้น อย่างการเลือกแมวมาเลี้ยงเขาบอกไว้ว่าอย่าเลือกแมวจากหน้าตาเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ควรเลือกให้เหมาะกับนิสัยตัวเองจะดีที่สุด ส่วนการเลือกทรายแมวที่ใส่ในกระบะไว้เป็นที่ขับถ่ายนั้น คุณต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการเลือกสักนิดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นภาระของคุณในภายหลังได้ค่ะ นอกจากนี้ยังแนะนำเรื่องของการเตรียมข้าวของเครื่องใช้ การเล่นกับแมว การฉีดวัคซีนแมว การดูแลรักษาความสะอาด รวมไปถึงพฤติกรรมในช่วงต่างๆของเจ้าแมวเหมียว ใครที่คิดจะเลี้ยงแมว หนังสือเล่มนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือชั้นเลิศสำหรับทาสแมวในอนาคตได้นะคะ รับรองว่าคุณจะตกหลุมความน่ารักของเจ้าแมวเหมียวกันแบบหัวปักหัวปั๊มทีเดียวค่ะ การเลี้ยงสัตว์สักตัวไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ คุณต้องศึกษาข้อมูลให้ดีและเตรียมตัวให้พร้อมทั้งกายทั้งใจ และรวมทั้งกำลังเงินที่ต้องใช้จ่ายในการดูแลพวกเขา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการให้ความรักและความเอาใจใส่ รับรองว่าทั้งคุณและสัตว์เลี้ยงจะมีความสุขที่สุดในโลกเลยค่ะ
ดิฉันเชื่อว่าทุกคนที่คิดจะเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็คงจะมีความรักมอบให้กับสัตว์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ แต่ความรักอย่างเดียวไม่พอนะคะ ที่จะทำให้เขามีความสุข เพราะว่าเขาก็ต้องการความเข้าใจแล้วก็การดูแลเอาใจใส่เช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ การศึกษาลักษณะนิสัยและวิธีการดูแลพวกเขาจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาดค่ะและในช่วงหน้านะคะ เราจะกลับมาติดตาม Reality มองเกษตรหลังเกษียณกันต่อค่ะ ซึ่งเกษตรกรคนเก่งของเราจะมาเผยทุกเคล็ดลับที่จะทำให้คุณร่ำรวยขึ้นได้จากงานเกษตรค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของอ่านเข้าเส้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็ยังมีภารกิจตามติดชีวิตของพี่วุฒิค่ะ ผู้ที่กำลังมองเกษตรหลังเกษียณกันอยู่ค่ะ โดยในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พาพี่วุฒิไปพูดคุยกับเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการทำสวนมะนาววงบ่อซีเมนต์ค่ะ ซึ่งงานนั้นนะคะ พี่วุฒิก็ได้แนวคิดในการทำเกษตรติดมือมามากมายค่ะที่สำคัญนะคะ พี่วุฒิยังได้เก็บเทคนิคในการทำสวนมะนาววงบ่อซีเมนต์ตุนไว้เป็นความรู้อีกเพียบทีเดียวค่ะ ใครอยากได้เทคนิคความรู้นะคะ ต้องตามติดพี่วุฒิไปประชิดติดขอบสวนกันเลยค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่วุฒิก็ได้พบกับกูรูเจ้าของสวนมะนาววงบ่อซีเมนต์และเก็บเคล็ดลับการเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จมาฝากกันแล้ว แล้ววันนี้เราจะให้พี่วุฒิพาไปเก็บความรู้เรื่องการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์โดยไม่ใช้ดิน จากคุณอัครพลวงวาดมาฝากกันอีกครับ
คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยัง
ก็ถ้าเกษตรกร ท่านใดนะครับ มีพื้นที่นะครับก็วัสดุหรือเขาเรียกว่าวัสดุที่เป็นอินทรีย์ธาตุ ห้าอย่างนะครับ ก็คือแกบดิบ แกบดำ ขี้วัว ขุยมะพร้าว ทรายหยาบ นะครับส่วนผสมอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งโดยปริมาตรคือถ้าหนึ่งกระแป๋งก็หนึ่งกระแป๋งเหมือนกันหมดอย่างนี้นะครับผสมให้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันเนี่ยนะครับแล้วเอาไปใส่ในกระถางพลาสติกก็ได้ถังพลาสติกก็ได้วงซีเมนต์ก็ได้หรือจะไปอ่างซักผ้าก็ได้นะครับโดยที่ปิดก้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสูงจากก้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีเจาะรูระบายน้ำนะครับเพราะมันปิดตูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นวงซีเมนต์ก็สูงสักสิบสองเซน เจาะรูสี่รูสี่ทิศทาง รูหนึ่งขนาดสามหุ่น ถ้าเป็นกะละมังซักผ้าก็สูงสักประมาณไม่เกินสิบเซนนะครับก็เรียงเป็นสามหุ่นเหมือนเดิม นะครับเจาะระบายน้ำนะครับใช้วัสดุปลูกหรือเขาเรียกอินทรีย์ธาตุห้าอย่างเนี่ยไม่ได้ใช้ดินเลย นะครับเกษตรกรไม่ต้องไปหาซื้อเขา นะครับพืชเศรษฐกิจพอเพียง สิบอย่างขึ้นไปเนี่ยปลูกได้เลย นะครับหัวหอมหัวกระเทียมก็ปลูกได้หมดลักษณะอย่างนี้นะครับ การปลูกมะนาวในวงไม่ใช่ดินเนี่ยนะฮะต้นทุนที่ลงไปแล้วนี่นะครับต้นทุนเนี่ยวงซีเมนต์เนี่ยประมาณที่สิงห์บุรีเทปิดก้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ diameter หนึ่งเมตรเนี่ยก็สามร้อยห้าสิบบาท วัสดุปลูกที่ไม่ได้ใช้ดิน ในหนึ่งวงซีเมนต์ที่มีความสูงหนึ่งเมตร ต้นทุนอยู่ประมาณ ถุงหนึ่งประมาณเก้าสิบบาทก็ใช้ประมาณสักห้าถุง ก็สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ต้นพันธุ์นะถ้าเป็นมะนาวไทยก็ประมาณหนึ่งร้อย ถ้ามะนาวสหรัฐอเมริกาก็ประมาณสักสองร้อยห้าสิบนะครับสรุปแล้วหนึ่งวงก็ใช้ทุนประมาณแปดร้อยห้าสิบเป็นอย่างต่ำ นะครับ ที่ผ่านมาปลูกมาแล้วสี่ปีเนี่ย ลงทุนมะนาวสองร้อยวงไปประมาณสัก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ย จุดคูณถือคืนทุนอยู่ไม่เกินสองปี นะครับ ก็คือจะได้เงินทุนมาประมาณคืนทุนมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน โดยประมาณแต่นั่นหมายถึงว่ามีมีลูกทั้งปี แล้วก็ตอนกิ่งขายขยายพันธุ์ได้ด้วยนะครับแต่ผมเองเนี่ยก็ในวงซีเมนต์ที่เราปลูก ไม่ได้ใช้ดินเนี่ยนะฮะเรายังมีส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ควบคู่ไปในวงซีเมนต์ที่ปลูกมะนาว ได้ประมาณสักไม่เกินหกเดือน นะครับ ก็อาจจะมีในเรื่องของพริก กะเพราหัวละพา แตงกวาผักชีสะระแหน่มะเขือเทศถั่วฝักยาวนะครับตังอ๋อนะครับรวมทั้งเมลอนญี่ปุ่นที่ราคาลูกละหมื่นบาท ที่ผมเอาต้นแบบมาปลูกมะนาวในวงซีเมนต์ไม่ได้ใช้ดินนี่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของของเกษตรกรไทย แล้วก็คนไทยทุกคนที่จะปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียงโดยไม่ได้ใช้ดินไว้ในบ้าน นะฮะไม่จำเป็นจะต้องปลูกเป็นพันวงอย่างที่ผมปลูกมะนาวในสวนบ้านบางมันและบ้านบางอาจารย์นี้
เป็นยังไงครับคุณผู้ชม นี่แค่คร่าวๆในเวลาอันจำกัดของรายการนะครับ คุณอัครพลยังมีเกร็ดเคล็ดลับอีกมากมาย ที่พร้อมจะเผยแพร่ให้ความรู้กับผู้ที่สนใจ เพราะมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะถ่ายทอดประสบการณ์เพื่อพัฒนาให้เกษตรกรไทย สามารถพลิกชีวิตให้ร่ำรวยได้เหมือนเกษตรกรของต่างประเทศเลยครับ
ให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุด
เอาละครับ คราวนี้กลับมาดูพี่วุฒิของเรากันต่อเห็นมีอาการตื่นเต้นปลาบปลื้มตลอดเวลา ไปถามกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าการมาดูงานที่สวนมะนาวครั้งนี้มีประโยชน์กับพี่วุฒิยังไงบ้าง
ย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้ และดิ้นรน
จะบอกว่าดีใจมากครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากกว่านะครับที่ที่มีโอกาสได้ได้มาเจอกับอาจารย์ที่ที่รู้เรื่อง การเกษตรจริงๆซึ่งไม่ไม่ไม่ใช่รู้แค่ว่าอ่านอ่านหนังสืออย่างเดียวแต่นี่คือการลงมือทำ มัน มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องยากเหมือนกัน นะครับคือถ้าถ้ามองว่ายากมันก็จะยาก ครับแต่ถ้าเกิดว่า เราเรามองว่ามันง่ายถ้าถ้ามันง่ายในในส่วนตัวของผมเนี่ยคือ ต้องใจรัก มันต้องใจรักมาก่อน ซึ่งซึ่งถ้าถ้าเกิดเราเราใจรักแล้วอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็มุ่งไปไปตรงนั้นน่ะคิดว่า ต้องทำได้แน่ๆ
ความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่
เห็นด้วยกับพี่วุฒิอย่างยิ่งเลยครับ ว่าการที่เราจะทำอะไรให้ได้ดีนั้น อย่างแรกต้องมีใจรัก และที่สำคัญอีกอย่าง ก็คือการเรียนรู้อยู่เสมอ ซึ่งเรื่องนี้ขอ confirm ด้วยคำพูดของผู้ที่ได้คลุกคลีและสัมภาษณ์เกษตรกรที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย จากการทำนิตยสารไม่ลองไม่รู้ และหนังสือเชิงเกษตรและส่งเสริมอาชีพ คุณอภิชาติศรีสะอาด
คือตรงนี้มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยี ที่ นับวันเนี่ยเทคโนโลยีมันจะทันสมัยมากขึ้นยิ่งขึ้น ซึ่งการทำตามกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเนี่ยมันก็จะไม่พัฒนาไปไหน ก็จะอยู่ย่ำอยู่ที่เดิม อ่านหนังสือเยอะๆศึกษาจาก อินเทอร์เน็ตบ้างหรือไม่ก็แหล่งแหล่งเรียนรู้ทั่วๆไปใกล้ๆบ้านนะฮะมันจะมี จะมีวิทยากรหรือการเรียนรู้ต่างๆมีหนังสือมีตำราอยู่ที่ที่ศูนย์เรียนรู้อาจจะมีเยอะ ศึกษาก่อนที่จะนำมาปฏิบัติจริง นะฮะไม่เสี่ยง ต้องรู้ให้จริงถึงจะมาทำกัน
หากเกษตรกรไทยนะคะใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมค่ะผสมผสานกับการอ่านแล้วก็หาความรู้ใหม่เพิ่มเติมนะคะดิฉันเชื่อว่าชาวนาชาวสวนบ้านเราค่ะจะสามารถเปลี่ยนชีวิตพลิกเป็นเกษตรกรเงินล้านได้อย่างแน่นอนทีเดียวค่ะสัปดาห์หน้านะคะต้องติดตามอ่านเข้าเส้นให้ได้ค่ะเพราะเราจะตามติดพี่วุฒินะคะไปคุยกับกูรูด้านการทำเกษตรผสมผสานกันค่ะส่วนตอนนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาสำรวจหนังสือแล้วก็นิตยสารออกใหม่ด้วยกันค่ะ
นี่คือเป็นผลผลิตของอาจารย์นะครับที่ท่านได้มาด้วยความเพียรความอดทนแล้วก็การเรียนรู้ศึกษา นะครับ มันก็เลยทำให้ได้ผลงานที่ สุดยอดมาก นะครับ น่าชื่นชมนะครับแล้วก็ ทุกๆทุกๆท่านที่ที่ได้มีโอกาสได้ดูเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้แล้วก็ นำไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ
ได้เวลาสำรวจแผงหนังสือออกใหม่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะว่ามีหนังสือแล้วก็นิตยสารออกใหม่เล่มไหนที่น่าสนใจกันบ้าง ตามไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ
สนับสนุนให้คนไทยรักการอ่านโดย ซีเอ็ด Book Center
Elle Decoration ฉบับเดือนเมษายนชวนคุณมาจัดบ้านให้เหมาะเจาะลงตัวสำหรับทุกคนในครอบครัว ตั้งแต่เจ้าเบบีตัวน้อยไปจนถึงผู้สูงวัยอย่างคุณตาคุณยายค่ะ โดยหากบ้านไหนต้องดูแลผู้สูงวัย นอกจากการจัดพื้นที่ห้องนอนไว้ชั้นล่างแล้ว ในห้องน้ำก็ควรทำราวจับเพื่อช่วยในการเดินและทรงตัวด้วยนะคะและไม่ควรเก็บข้าวของของผู้สูงอายุไว้ในตู้หรือลิ้นชักที่อยู่ต่ำกว่าระดับเอว เพราะจะทำให้ลำบากในการก้มหยิบได้ค่ะ จากนั้นมาจับคู่สีแต่งแต้มให้บ้านสวยกันค่ะ กับเทคนิคการแต่งบ้านด้วยคู่สีกลมกลืนและเฉดสีที่แตกต่าง โดยหากคุณรักความมีสีสัน โทนสีที่ตัดกันในการตกแต่งบ้านน่าจะเหมาะกับคุณค่ะ แต่ต้องระวังไม่ให้ตัดกันจนจี๊ดจ๊าดเกินไป โดยเคล็ดลับก็คือควรเลือกคู่สีที่มีความอิ่มตัวเท่ากัน แต่กำหนดปริมาณพื้นที่สีใดสีหนึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ส่วนอีกสีเป็นเพียงสีเสริมสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เพื่อสร้างความน่าสนใจสะดุดตาให้กับห้องของคุณค่ะ ส่วนใครที่ติดกลิ่นมือสองชอบของมีประวัติไม่ควรพลาด Vintage Life ฉบับนี้ค่ะ ที่เขาจะพาเราไปย้อนเวลากับงาน Goodwood Revival ในประเทศอังกฤษ งานแข่งรถคลาสสิกที่คัดมาเฉพาะรถซึ่งผลิตก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ทั้งสิ้น ที่นอกจากงานนี้จะเป็นสนามประลองความเร็วของ classic car รุ่นเก่าแล้ว บรรยากาศโดยรอบยังถูกเนรมิตให้อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของคืนวันก่อนยุคสงคราม ตั้งแต่ร้านรวงต่างๆ ที่นำเสื้อผ้าและของจิปาถะจากยุคนั้นมาออกร้านจำหน่าย เสียงเพลงขับกล่อมจากวงดนตรีที่บรรเลงเพลงในยุค ห้าสิบ หรือแม้แต่ถุงกระดาษห่อ Fish and Chip ที่ขายในงานก็ยังทำจากหนังสือพิมพ์ปี ห้าสิบ เรียกได้ว่างานนี้เก็บภาพจากความทรงจำรวมถึงเรื่องราวในอดีตเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์งานหนึ่งเลยทีเดียวค่ะจากอังกฤษเราไปต่อกันที่อิตาลีกับพิพิธภัณฑ์เวสป้าตำนานสองล้อที่ครองใจนักขี่มาจนถึงปัจจุบัน โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีเวสป้าหายากจอดเรียงรายกันแบบละลานตา ตั้งแต่เวสป้า เก้าสิบแปด ซึ่งเป็นโมเดลจากยุคแรก รถยนต์รุ่นเวสป้า สี่ร้อย รวมไปถึงของสะสมที่บ่งบอกถึงความคลั่งไคล้ในเวสป้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ในฉบับยังมีเรื่องราวของเก่าโดนใจนักสะสมให้ได้อ่านกันอีกเพียบ ใครชื่นชอบไอเทมคลาสสิกก็ลองหา Vintage Life ฉบับนี้มาอ่านกันดูค่ะ แล้วมาเข้าครัวปรุงเมนูสุดมุ้งมิ้งไปกับ ห้าสิบ เมนูเก๋ไก๋สไตล์คนเมือง หนังสือเล่มสวยที่อัดแน่นไว้ด้วยเมนูสุดน่ารักอร่อยล้ำ ที่คุณเองก็ทำได้แบบง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นมื้อเล็กทานเล่น มื้อหลักหนักท้อง หรือจะเป็นของหวานแสนอร่อย ก็มีให้เลือกทำทานกันพร้อมสรรพ เรามาเริ่มกันที่มื้อเช้าแบบเบาๆ ด้วยเมนูโยเกิร์ตสไตล์กรีก เพียงคุณมีโยเกิร์ตรสธรรมชาติเติมน้ำผึ้งและโรยหน้าด้วยถั่ววอลนัทกรุบกรอบ แค่นี้คุณก็จะได้มื้อเช้ารสละมุนในเวลาไม่ถึง ห้า นาทีค่ะ และถ้าหากใครอยากได้รสสัมผัสใหม่ในการกินเบคอน ก็ลองทำเมนูเบคอนครบรสดูค่ะ วิธีทำก็แสนง่ายเพียงนำเบคอนมาทาด้วยเมเปิลซีรัปและวานิลา โรยหน้าด้วยพริกไทยดำบด นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา ราว สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วเบคอนหอมกลุ่นรสหวานมันเค็มก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มดับกระหายคลายร้อนกับเมนู watermelon mint วัตถุดิบสำหรับเมนูนี้ก็มีแค่น้ำสไปซ์ แตงโม น้ำมะนาว และใบสะระแหน่ วิธีทำนำแตงโมหั่น น้ำมะนาว และใบสะระแหน่มาตำให้แหลก เทน้ำอัดลมและน้ำแข็งตามลงไปคนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะได้น้ำแตงโมสุดซาบซ่าชื่นใจเอาไว้จิบคลายร้อนค่ะ สาวๆ คนไหนอยากสวยหุ่นดีมาหยิบเล่มนี้อ่านกันค่ะ หุ่นสวยสุขภาพดีสมวัยต้องใส่ใจประจำเดือน หลายคนอาจสงสัยว่าประจำเดือนจะส่งผลอย่างไรต่อการลดน้ำหนัก เรื่องนี้ผู้เขียนแพทย์หญิงจางเจียเป้ย เขาอธิบายไว้ว่า วงจรการมีประจำเดือนของผู้หญิงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด วัน โดยเริ่มนับจากวันแรกที่ประจำเดือนมาเป็นวันที่หนึ่ง โดยรอบของการมีประจำเดือนจะมีสี่ช่วงเริ่มจากช่วงมีประจำเดือนเป็นเวลาที่ควรพักผ่อนมากๆ ส่วนในช่วงไข่สุกคือวันที่ แปดถึงสิบสี่ ของการมีประจำเดือน การออกกำลังกายและการควบคุมอาหาร จะช่วยให้การลดน้ำหนักได้ผลรวดเร็ว เพราะระบบเผาผลาญทำงานได้ดี ส่วนช่วงไข่ตกคือช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ควรควบคุมความอยากอาหารไม่ให้กินมากเกินไป และควรแช่น้ำอุ่นเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกายโดยหนังสือเล่มนี้ได้ให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวในช่วงต่างๆของการมีประจำเดือนสำหรับผู้หญิงแต่ละวัย ตั้งแต่อายุ สิบห้า ไปจนถึงอายุ ห้าสิบ ปี ใครอยู่ในช่วงวัยไหนก็ลองเก็บเคล็ดลับมาปรับใช้กับตัวเองกันได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังสือที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ลองเลือกสักเล่มที่คุณสนใจมาอ่านกันดูนะคะ เพราะแน่นอนที่สุดค่ะว่าคุณจะได้รับทั้งความรู้นะคะ แล้วก็วิธีคิดใหม่ๆ ที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตของคุณก็ได้ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ อ่านเข้าเส้นก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ อาทิตย์หน้า แปดโมงเช้านะคะ ตื่นมาซึมซับเรื่องราวดีๆจากตัวหนังสือแบบนี้ได้ใหม่ด้วยกันทางช่องวันแห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ